Put your fucking hands up. Your body looking amazing when you're dancing like that.
มาครับ ผม
Girl, get up on the stage and go and do your thing.
ท้ายครับผม เฮ้ย
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
ได้ที เย็ดเค มาดิครับ
Go ahead, pull up one eighty, you're my. Now put your hands in the air, shake your body down slow.
มาแล้ว กำไรเจ็ดสิบกว่า บาท ลุยต่อครับผม
Go and bring it, bring it back like you never did it before.
ยาวไป
Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะบักหยองพาปั่นนะครับผมมาดูเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกม Chicky Run นั่นเองนะฮะ ทุนหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชม มาเกือบแล้วเกือบกด bet ร้อย เอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยนะฮะเบาๆพอก่อนแล้วกัน bet ห้าไป let's go ลุย สวยยังไปได้อีกนะฮะมา โอ้ยเรียบร้อย ซ้ายเหมือนเดิม เปิดแรกก็โดนเลย เพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกัน bet สิบไปเลยแล้วกันลองดู วัดดวง ขวาครับได้อยู่ดูสวย มาสวยครับ ซ้ายนะรอบนี้ สวยพวก ซ้ายอีกฮะ รุ่นนี้เดาล้วนๆ <laughs> โอ้โหได้ไหมเนี่ยเหลือเจ็ดสิบบาทเนี่ยกูก็กลัว อุ้ยซ้ายมา ซ้ายสองโอ้โห ซ้ายไม่นำโชคเลยว่ะคนดู กดซ้ายรอบไหนโดนทุกรอบเลยอะ ซ้ายอีกรอบเอ้ยขวา โอ้ my god กูเล่นอะไรของกูเนี่ย เหลือห้าสิบบาทแล้วนะ มันต้องได้สักตาแล้ววะ ซ้ายไป ขอให้ได้ขอให้โดน อืม โดนจริง <laughs> โอ้ ห้าสิบบาทสิบท้ายห้าสิบบาทสุดท้ายแล้วก็ดูมา หมดกันครู คนเรามันจะ อือจะกาก skill การเล่นกากจัดอะ เอื้อ bet ห้าพอคนดู ไม่ไหวแล้ว เหลือสามสิบบาทสุดท้ายอะ skill การเดานี่กากจัดเลยอะ อุ้ย ซ้ายดิรออะไรอะ ขวาครับผม ปิดท้ายครับผม เฮ้ย ได้ที เย็ดเค มาดิครับ เอาแล้วกำไรเจ็ดสิบกว่าบาท ลุยกันต่อครับผม อย่าไป อ่ะสวย ไปอีกดิรออะไรซ้ายครับผม อ่ะสวย ขวายาวๆ เอ้ย บันไลแล้ว เบ็ดสามสิบมา จัดไป รอบเดียวได้กำไรคือแบบจบเลย พอเลยนะ หวานเจมโมเยลดีครับรออะไร สวยพี่ชายนะเจล ซ้ายอีกมา โอ้ย อะไรวะเนี่ย กู มันต้องได้ดิวะ สวยคนดู ขวาครับ เล่นไปเล่นมาก็จะแบบหัวร้อนนิดนึงอะ เฮ้ยอย่า โอ้ สภาพ กูจะได้กำไรก็ไม่ได้เนาะ เรียบร้อย เอากูอีกแล้ว ไปให้สุดนะฮะ แล้วหยุดที่ได้กำไร <coughs> เอ้ย ซ้ายมาว่ะ รอบนี้ขวามานะ มา มาดิ ขวา ปิดท้ายเขาดูรอบนี้ มันต้องมาแล้ววะ โอ้ย มันต้องงั้นอะไรเขาดูมา สวยครับผม ก็โอเคเลยแล้วกันนะคนดูเนี่ยครับผมก็ ถือว่าแจ๋วเลยเนี่ยครับผม ได้กำไรมาประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม คลิปนี้ก็พอเลยแล้วกันนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ คลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ กดติดตามแล้วกันคนดู สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ